เสียงกรี๊ดดังๆให้กับ ppkritt
อะไรอ่ะ ต้องมาตรงนี้เหรอ
ใช่เขาสัญญาไว้ว่าอยากให้ทักทายฝั่งนี้ด้วย
อ่าสวัสดีครับ
พี่ๆเดี๋ยวฝั่งนู้นน้อยใจ
อ่านไปฝั่งนู้นนิดหน่อย สวัสดีครับ
ด้านหน้าด้วยพีพี
สวัสดีครับ
โอเคนะ โอ้โห มุกเสี่ยวที่ไม่ทันคิดถึงพีพีแล้วกันง่ายกว่า น่ารักไหม พีพีครับนอกจากที่คนนี้อยู่ที่นี่
ครับ
มี inter fan ด้วย
ใช่ครับผม
เนอะอ่ะอยากเชิญทักทาย inter fan ด้วยด้วยนะแล้วก็รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยครับ
ครับก็ ทักทายทุกคนก่อนเลยกันนะครับผมสวัสดีครับพี่พีนะครับผมสวัสดีทุกคนในไลฟ์ด้วยนะครับก็ ดีใจนะครับที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้นะครับผมแล้วก็ Who's in the fan ไหนอะครับตรงไหนตรงไหน
Inter fans, where you at?
In Japan
International fans. เยอะแยะเลย
Where you from? Where you from? เอ่อ你好你好吗
ดีใจกับน้องมากๆสบายดีนะ
สบายดีครับ
ไม่เจอกันนานมากเลย
ใช่
เอออ่ะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณเพิร์ลครับขึ้นมาพูดคุยกับพรีเซนเตอร์ของเราสักเล็กน้อยปรบมือให้คุณเพิร์ลหนึ่งครั้งด้วยครับ ท่านบริหารของเรา
สวัสดีครับ
นี่มาครับ พูดคุยขอถามพีพีก่อนเลยเข้าเรื่องแน่นอนในฐานะบทบาทใหม่
บทบาทใหม่ครับผม
มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Sunkist รู้สึกไงบ้างพีพี
ครับ ดีใจมากๆครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ที่ได้เป็นครอบครัวหนึ่งครับของทาง Sunkist ครับผม
สุดยอดคุณเพิร์ลครับทำไมถึงต้องเป็น ppkritt
น้องพีพีเป็นเหมือนตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะคะที่เริ่มหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพแล้วน้องยังเคยให้สัมภาษณ์อีกด้วยว่าน้องเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ควบคุมปริมาณแคลอรี่ต่อวันด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โห
ครับผม
ควบคุมปริมาณแคลอรี่ต่อวันเลยอืม
ใช่ครับที่พี่จะควบคุมแคลอรี่ต่อวันครับผม
เยี่ยมมาก
ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยครับ
หนึ่งพันห้าร้อยไม่เกินนี้
ใช่ ไม่เกินนี้ครับผม
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งนม Sunkist ทั้ง ห้า รสชาตินะคะ มีปริมาณแคลอรี่ที่ต่ำนะคะ
ครับ
แล้วก็อิ่มง่ายสบายท้องด้วย ตอบโจทย์ข้อนี้ของน้องพีพีมากๆ
ครับ
ค่ะ แล้วก็น้องพีพียังเคยให้สัมภาษณ์อีกว่าเป็นคนที่ทานยากและชอบเลือกทานของที่อร่อยค่ะ
ครับผม
เราก็มั่นใจใน Sunkist ของเราค่ะว่าตอบโจทย์พีพีเช่นกัน และคิดว่าไม่มีใครที่เหมาะสมที่จะเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ Sunkist ได้มากกว่าพีพีอีกแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ Lovely พี พี
ใช่ไหม Lovely คู่ควรที่สุดแล้วต้องเป็นคนนี้ พี พี กฤษฏ์ถ้างั้นไหนๆอยู่กับคุณเพร์ลบนเวทีขอสามคำจากท่านบริหารให้กับ พี พี กฤษฏ์พรีเซนเตอร์ของ Sunkist ได้ไหมครับ สามคำครับ
พี พี Kiss ละกันค่ะ
พี พี Kiss คล้ายๆแบบ พี พี กิจ
เออใช่ชอบมากเพราะว่าจริงๆก็แว่วมาเหมือนกันว่าแบบแฟนๆก็บอกเอ๊ะนี่มัน Destiny หรือเปล่า พี พี กฤษฏ์กับ Sunkist ก็เป็น
พีพีกับ Kiss อ่า
พีพี Kiss
Kiss
มัน Destiny หรือเปล่า พี พี
มันคือ Destiny มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิต
โอ้โห แน่นอนเลยงั้น พี พี ในฐานะพรีเซนเตอร์ขอสามคำให้กับ Sunkist หน่อย
สามคำเหรอครับ
ครับผม
Love Sun Kiss อ่า
เออ
เพราะว่าดื่มแล้วรักเลยครับผม
โอ้ดื่มแล้วรักเลยนะแล้วก็อย่างที่คุณเพร์ลบอกนะว่าดื่มง่ายมากๆแล้วก็ พี พี เลือกแต่สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วนะฮะถ้างั้น Sunkist เหมาะกับทุกคนอย่างแน่นอนนะครับไหนมีใครอยากขอสามคำให้กับ พี พี ไหม มีไหมครับ ส่งกันเข้ามาได้ผ่านแฮชแท็กของเราเลยนะฮะกับนม Sunkist พี พี ดื่มแล้วรักเลย พี พี จะรอเข้าไปอ่านในแฮชแท็กนี้เนาะ
ได้ครับผม
เยี่ยมมากๆเลยนะครับผมเอาล่ะตอนนี้คุณเพร์ลเชื่อว่ามีของขวัญเป็นช่อดอกไม้นะครับมอบให้กับพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนะฮะเพื่อแทนคำขอบคุณนะครับอ่ะพีพีเดี๋ยวช่วยถือให้
ได้ครับ
ครับผม เชิญเลยครับมาแล้วเดี๋ยวพูดคุยกับพีพีกันนะบอกเลยครับว่า Sunkist คือแบบจัดงานตั้งใจให้กับแฟนๆมากๆให้กับ Lovely มากๆก็จะสังเกตได้นะฮะอยู่ด้านหน้าติดขอบเวทีเลยแล้วก็ยังได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีอีกด้วยก็ลุ้นไปแล้วเดี๋ยวได้สนุกกับพีพีบนเวทีแน่นอน มีกล้องด้านหลังหลายตัวเลยนะครับวันนี้ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีครับกับอีกหนึ่งบทบาทใหม่ของพีพีนะฮะพรีเซนเตอร์ Sunkist นั่นเองอัปเดตชีวิตหน่อยเห็นว่าเหมือนเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศหรือเปล่า
ใช่เพิ่งกลับมาได้เอ่อจริงๆกลับมาสองวันแล้วครับ
สองวันแล้ว
สองวันวันนี้วันที่สองก็คือกลับมาเมื่อวานน่าจะ ใช่ไหม
<laughs> นี่ไง
จำไม่ได้ละ
งานเยอะนะเราเนี่ย
ก็จะสองวันแล้ว
ทุกคนน่าจะรู้มากกว่าสอง
วันอังคารวันนี้พฤหัสสองวันแล้วครับผม
กลับมาวันอังคารวันนี้พฤหัสอ๋อ โอเคแล้วเจอกันล่าสุดก็คือไปส่งที่
สนามบิน
สนามบินใช่ไหมฮะโอ้โหสุดยอดเลยเป็นไงวันนี้น่ารักไหม
ใช่ครับ
ผิวดีไหม รูปทริปที่นู่นปังไหม ปังมากพีพีแชร์เคล็ดลับให้ฟังหน่อยทำไมถึงไปทริปกลับมาปังต่อเนื่องมากๆ
ครับก็ก็ได้ได้ได้ไปร่วมทริปที่ปารีสนะครับผมก็เลยก็ของแบรนด์เออ
อือฮะ
Balenciaga ก็ก็ได้ไปดูแฟชั่นโชว์ Peekaboo ครับแล้วก็
เออ
อยู่ที่อยู่ต่อที่นู่นก็ ทำทำงานด้วยนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ครับผม
อ่าฮะ แล้วก็เที่ยวนิดหน่อย
เที่ยวนิดนึงเที่ยววันเดียวครับจริงๆมีแค่เที่ยววันเดียวเองครับ
อ่าฮะ
แล้วก็กลับมา
อ่าฮะแล้วมีเคล็ดลับอะไรทำไมถึงปังได้ต่อเนื่องขนาดนี้พีพี
ก็พี่ดื่ม Sunkist สิ
ใช่ปะช็อตนี้ต้องปรบมือแล้วปะ ก็ต้อง Sunkist สิครับพกไปด้วย
พกไปด้วยครับผม
โอ้โห
สูตรศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอ
จริงๆนะ
อ๋อนี่กำลังจะถามเลย
จริงๆจริงๆมีเป็นคนแบบว่ากินตัวพิสตาชิโออยู่แล้วด้วย
สูตรศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็คือตัว unsweetened หรอ
ใช่ unsweetened ครับ
อ๋ออันนี้คือสูตรที่ชอบที่สุด
ส่วนนี้คือไม่ชอบที่สุดจะเป็น original ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่าเวลา on diet ก็จะพยายามกิน แต่จริงๆอันนี้ก็มีประโยชน์อยู่แล้วครับผม
อืม อ๋องั้นที่ดื่มเป็นประจำอันไหนบ่อยกว่ากัน original
อันไหนประกันจริงๆคืออันนี้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเป็นรสชาติที่ชอบที่สุด
ใช่ครับผม
original เลย
original ครับ
แล้วแต่ว่าโหของดีแบบนี้เราก็ต้องเราก็ต้องแชร์ให้ทุกคนได้ทราบเราก็ต้องแบ่งปันสิ่งดีๆถูกไหมพีพี
ครับ ครับ
สมมติว่าอยากจะแนะนำให้กับครอบครัวให้กับคุณพ่อคุณแม่
จริงๆผมว่าได้ทุกสูตรเลยนะครับจริงๆแบบพี่ว่านมพิสตาชิโอเนี่ยมันเป็นตัว lactose free ด้วย gluten free ด้วยครับผมสำหรับใครที่แพ้แลคโตสหรืออะไรเงี้ยก็สามารถกินได้ดื่มได้นะครับแล้วก็พี่ว่าทุกๆสูตรมันมันมันจะมีแล้วแต่ความชอบของเราดีกว่าอะไรเงี้ยก็จะมีทั้งช็อกโกแลตมี
ใช่ อ่าฮะ
unsweetened มี original ใช่ไหมครับผมมีตัวกล้วยด้วยแล้วก็จริงๆมีรสชาไทยด้วยก็เหมาะกับทุกคนเลยพี่ว่าทุกๆคนสามารถดื่ม
ใช่
Sunkist ได้ครับ
แม่นมากตัวจริงเลย เนาะก็คือแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบเพราะว่าดื่มง่ายแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยเนี่ยให้กับพ่อแม่แล้ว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 ถ้าเป็นเพื่อนแล้วถ้า คนสนิทล่ะถ้าเราต้องตัดสินใจ
เพื่อนรักอย่างเงี้ยเหรอ
เลือกให้กับเพื่อนรัก คนสนิท
เพื่อนรักเพื่อนรักก็อาจจะเป็นแบบรสช็อกโกแลต เพราะว่าเพื่อนรักเขาชอบเติมความหวานไง
หวานเลยเออก็เดี๋ยวเจอเขาแต่เป็นหวานที่แบบหวานสุขภาพดี
หวานสุขภาพดีหวานแบบละมุนลงตัว
เออ เราเราเราถ้าให้กับ lovely ล่ะ lovely
ทุกคนต้องเป็นเอ่อ original
ดีไหมเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าทุกคนใส่เสื้อสีฟ้าก็น่าจะเข้าเข้ากับ original
<laughs> โอเคแน่นอนบอกแล้วว่าเป็น Destiny มากนะ พี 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 Kiss
พีพีคิส
ใช่ไหม เออนอกจาก Sun Kiss แล้ว พี พี Kiss ถึงใครครับช่วงนี้
คิดถึงทุกคน เพราะว่าเราไปต่างประเทศไงเราไม่ได้เจอทุกคนมาสักพักแล้วก็คิดถึงแฟนๆทุกคนนะครับผม
อืม
คิดถึงเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
คิดถึงเพื่อนบ้างไม่ได้เจอเพื่อนนานแล้วหรือยังครับ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์นี้ครับ
อุ้ยนับด้วยอ่ะ
พอเพื่อนเราไปตัดผมมาใหม่ไง
ที่ต้อง cut my hair เพราะเธอไม่แคร์ my heart หรือเปล่า แคร์ตลอด
ตัดถ่ายหนังถ่ายหนัง
อ่านี่เราจะมาคุยกันเรื่องเพื่อนใช่ไหมคะ อ่ะเราสนุกสนานกันไปนะครับกับงานของ Sunkist ในวันนี้ เอ้านอกเหนือจากเรื่องของการพูดคุยแล้ว เดี๋ยวสาธิตให้ได้ดูกันด้วย
ใช่
ถูกไหม
ครับ
นอกจากเมื่อกี้ที่บอกว่ามี ห้ารสชาติทั้งหมดพีพีชวนมาเป็นที่เรียบร้อย
ห้ารสชาติ
เชิญเลยดีกว่านะฮะอุปกรณ์ต้องเข้าและจังหวะนี้
โอ้โห
เพราะว่าพีพีนอกจากจะมาร้องเพลงให้ได้ฟัง ลังเลเปิดตัวฉลองไปด้วยการพูดคุยอัปเดตชีวิตกันแล้วนะฮะ มีสาธิตให้ดูอันนี้เป็นเมนูแบบพิเศษเนาะ
ครับ
เมนูพิเศษ มีแบบได้ได้ได้คิดชื่อเมนูไว้ยังครับพีพี
คิดมาแล้วตามสคริปต์เขียนว่า I told Sunkist about you
อืมแบบมันขยี้หัวใจจริงๆเลย I told Sunkist about you
ครับผม
you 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 นี่ใครอะฮะ
ทุกคน
อ๋อ
เอ่อรักทุกคน
you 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 เอาโอเคนะ ขอเชิญพี่บาริสต้าด้วยนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวมีพี่บาริสต้ามาช่วยด้วยนะครับ
อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพี่ คุณพี่ชื่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อเปาครับ
พี่ปาวนะฮะ จาก River Floating Cafe โอเค พี่ปาวเดี๋ยวจะมาช่วยในเมนูพิเศษนี้ โอเคนะครับ พร้อมไหมพี่พี
ได้เลยครับ
มันมันมันมีอะไรบ้างครับ ใครแนะนำกันที
ก็ หลักๆก็จะมีเป็นเอ่อเป็น puree สตรอเบอรี่นะครับ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มีตัวตัว
เย้
ตัว product ของเราใช่
อ่าฮะ
ก็คือ
ครับ แล้วก็
Sunkist
Sunkist Original
แล้วก็จะเป็นเอ่อน้ำอัญชัน
เสร็จ เอาน้ำมันชา
นะครับผมใช่ครับ
อ่าโอเค แล้วแน่นอนก็มีถั่วพิสตาชิโออยู่ตรงนี้ด้วยเอาไว้แบบอ๋อแบบท็อปปิ้ง
ใช่ครับไว้ตกแต่ง ครับผมใช่ครับ แล้วก็มี
ได้ครับ
สตรอเบอรี่ไว้ตกแต่ง
เราต้อง shake ไหมต้อง shake ไหม
ไม่ต้องครับ
เอาอยาก shake
อยาก shake อ่ะ
ไปซื้อ shake มาเดี๋ยวนี้เลยครับ พีพีอยาก shake <laughs> โอเค งั้นเข้าเรื่องกันเลย เริ่มที่อันไหนดีครับ
ก็เดี๋ยวให้น้องพีพีเอ่อ
ได้ครับ
เท ตัวสตรอเบอรี่ puree ลงก่อนนะครับ
ครับเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบมิลลิลิตร ยี่สิบกรัม
ยี่สิบมิลลิลิตร
อ่าโอเค ก็จะเงียบนิดนึงนะเพราะว่าตั้งใจทำนะฮะ
ครับ
แล้วก็วางไมค์กรุบกริบนี่ยี่สิบมิลลิลิตร เฮ้ยตัวเป๊ะด้วยนะ
โอเคครับ
อ่ะมาอร่อยมากมาแล้วนะฮะ
ยี่สิบเป๊ะๆเลย
อันนี้เทสตรอเบอรี่ puree อร่อยมากแล้วนะฮะ
เดี๋ยวให้น้องพีพีใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ
ได้ครับทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เอาเอาให้เอาให้เต็มแก้วพอครับ
อ๋อเต็มแก้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวพี่กำลังช่วยถือ โอเคป่ะเชิญเลยครับอ่าเรามีกล้องด้วย แล้วเราก็ไลฟ์ด้วยนะ Sunkist Thailand ครับ Facebook YouTube ฝากติดแฮชแท็กกันด้วยแฮชแท็กเดียวของเราในวันนี้เลยนะฮะอ่านี่คือเมนูที่แบบ พี พี create ขึ้นมาเลยนะ แล้วสามารถทำตามได้ด้วย อันนี้ขั้นตอนที่สองคือใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งครับผม
ใช่แล้ว แล้วก็ให้น้องพีพีตกแต่งแก้วได้ตามใจเลยครับ
โอเค
ด้วยสตรอเบอรี่สดๆนะครับ
อ๋อด้วยสตรอเบอรี่
นี
ใช้ตัวเองครับ
่
นะ
นะครับ
สตรอเบอรี่
ตกแต่งข้างบนหรือขอบขอบตามขอบนะครับน้องพีใส่ได้เลยครับ
ได้ เราจะได้สุขภาพดีไปด้วยกันนะครับมีทั้งห้ารสชาติแล้วเมื่อกี้คุยกับหมอตั้มแล้วก็ได้สูตรพิเศษเอาไปทำได้เหมือนกันแล้วแต่เลยว่าจะมา mix แบบไหนอันนี้เป็น feel แบบม็อกเทลม็อกเทลก็ได้เหมือนกัน create ได้ตามใจชอบเลยครับ นี่เราใส่เป็นแบบสตรอเบอรี่ไปก่อนนะ เป็น base แล้วก็ตกแต่ง
ใส่ไว้ข้างๆพอเทลงมันจะเห็นได้ชัดนะครับ
อ่ามันจะเห็นได้ชัดเลยเนาะ เยี่ยมเลยครับแฮชแท็กนี้เลยครับกับนม Sunkist พี พี ดื่มแล้วรักเลย ขอเป็นแบบภาษาไทยหมดเลยนะครับสะกดให้ถูกต้องจะได้รวบรวมไว้ในแฮชแท็กเดียว พี พี จะได้เข้าไปดูนะฮะคืนนี้ นี่ เป็นคนละเอียดเป็นคนละเมียดเนาะ นี่ตั้งใจทำทุกอย่างดูสิ
อันนี้ออกมาสวยกว่าเปล่าอีกเนาะ
<laughs> พี่ปาวคือมาขึ้นมายืนดูชื่นชมนะว่าสวยกว่าที่พี่ปาวทำเอง <laughs> เดี๋ยวสูตรนี้เรามีขึ้นโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มกันด้วยนะฮะเข้าไปดูกันได้ที่เพจ Sunkist Thailand ก็เอาไปทำตามกันได้ง่ายๆมีอยู่ไม่กี่ตัวครับแล้วก็เอามาผสมเป็น drink เฉพาะของเราเองได้เลย เติมไปแล้วกับตัว Strawberry Puree แล้วก็ตัวเนื้อ
ครับ
แล้วก็สตรอเบอรี่เข้าไป
Strawberry Slice น้ำแข็งอะไรต่อครับ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัว Sunkist ของเราครับผม
Sunkist
อ๋อไฮไลท์แล้วไฮไลท์แล้วอ่ะได้เลยมาเลยฮะ
ใส่ น้ำตาลครับผม
ดูดีแล้วอ่ะ ดูดีไหม ดูดีไหม คนทำอ่ะดูดีมากเลยอ่ะ
อันนี้เพื่อความกลมกล่อมเราจะใส่น้ำเชื่อมไปเล็กน้อยครับแค่ สิบมิลลิลิตรพอครับเพื่อสุขภาพใช่ครับ
สิบมิลลิลิตร
สิบกรัม
ชอบมาก
ครับผม
ไม่ต้องมีที่ตวงใดๆนะฮะตวงเองกะเองถ้ารู้ปริมาณแคลอรี่ว่าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วเนี่ยให้เขาตวงอย่างนี้ได้เลยนะฮะ <laughs> กะเชื่อว่าแม่นมากแน่ๆ
ได้ครับ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาตัวน้ำอัญชันแต่งด้านบนครับอันนี้แล้วแต่น้องพีพีว่าจะใส่แค่ไหน
อืม ครับ
ใช่ครับค่อยๆเทนะครับเดี๋ยวมันจะหก
มาครับวันนี้ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะ
อันนี้แล้วแต่น้องพีพีเลยครับ
วันนี้เราเปิดตัวกับพรีเซนเตอร์ของ Sunkist เปิดตัววันนี้เมื่อกี้หมาดๆเลย ppkritt นั่นเองสาธิตให้ดูอุ้ยสวยมากออกมาเป็นแบบสีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงิน
แล้วเราก็จะตกแต่งด้านบนด้วยถั่วพิทาชิโอนะครับ
ครับ นี่ นี่ เฮ้ยมันดูดีมาก มัน
เสร็จแล้วครับอันนี้ต้อง
เสร็จแล้วปรบมือให้กับพีพีด้วย โพสหน่อยโพสหน่อยหนึ่งกลุ่มโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย กล้องหลายตัวครับตอนนี้ประมาณเจ็ดร้อยตัวนะฮะกล้อง <laughs> เออ พีพี ฝั่งซ้ายเรียกร้อง <laughs> น่ารักมาก เฮ้ย ทำแล้วไม่มีคนชิมหรอ
มีคนชิมสิ
ดีไหม
มีคนชิมครับ
ไหนๆผู้โชคดีอยู่ด้านหน้าอยู่ตรงนี้แล้ว lovely อยู่ด้านหน้าแล้วพีพี
ครับผม
สักหน่อยไหม
เลือกเลยเหรอ
เลือกเลยแต่เลือกแบบนี้แล้วกันเอาขอให้เป็นแบบ random
ได้ครับ
เมื่อกี้ทีมงานแจ้งมาไว้ว่านี่เราดูเวลากันละห้าโมงสี่สิบแปดใช่ไหมครับเมื่อกี้
ห้าโมงสี่สิบแปด
สี่สิบแปดสมมติว่าถ้าเป็นเลขเลขตัวหลังสี่สิบแปด
สี่สิบแปด
เรามีผู้โชคดีหมายเลขสี่สิบแปดไหมครับ
ผู้โชคดีมีสามสิบคนนะ
ไม่มีแค่ขอบคุณมากพีพี <laughs> แต่เลขอ่ะมัน random นิดนึงมีไหมฮะสี่สิบแปด
อ่า
ไม่มีเดี๋ยวเราหาวิธีอื่นไม่มีเหรอเออ
งั้นเลขสี่หรือเลขแปด
เออพี่แบบ
คนคนไหนคนไหนเบอร์สี่ครับ
ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากทำไม
มีเบอร์ไหมครับ
นี่เบอร์สี่อยู่นี่ครับ
อ๋อเบอร์สี่ แล้วพี่เบอร์แปดเหรอครับ
ผมพี่แบบนี้เอาพีพียังไงดี
วิดพื้นแข่งกันครับ
โอ้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ยังไงดีพีพีสี่หรือแปด
เป่ายิงฉุบไหมครับ
ได้
เป่ายิงฉุบกันได้ไหมครับ
อ่ะถือว่าสี่กับแปดเข้ารอบครับสี่กับแปดครับปล่อยยิงฉุบกันเล็กน้อย <laughs> เดี๋ยวให้พีพีเดี๋ยวให้พีพีเป็นคน
เป่า
ปล่อยยิงให้ครับ
เป่าเป่ายิงฉุบอย่างนี้อ่าโอเค
เออ ยืนครับขออนุญาตให้ยืนด้วยนี่ไม่ได้ไม่ได้กะจะเป็นซีนใหญ่ขนาดนี้เลยนะ <laughs> เออ
นะครับ
ลุ้นกันครับ
เป่า ยิงฉุบ
เอ้
อันนี้คือชนะเหรอครับ
ย ยังไงเอ้ยหนึ่งถือว่าหนึ่งศูนย์น่ะอ่า
อ๋อหนึ่งศูนย์กี่แต้ม
หนึ่งศูนย์แล้วเออใช่เอาสามสามใช่ครับ
สามแต้มสามแต้มโอเคครับ
แต่ถ้าถึงสองก่อนก็คือชนะเลย
ได้ครับผมเป่ายิงฉุบ
ไอ้เจ๋ย
เป่ายิงฉุบ
ไอ้
อ่า
เอาอุ้ย เสมอหนึ่งหนึ่ง
เสมอหนึ่งหนึ่งอันนี้ตัดสิน
ตัดสินตรงนี้แหละ
ได้ครับโอเค เป่า
ไอ้
เป่ายิงฉุบ อ่า
ยินดีด้วยกับหมายเลขแปดครับเดี๋ยวให้ทีมงานนำลงไปให้ได้ลองชิมกันดูเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ได้ครับ